โอ้โหก็โอ้โหโพดโพบักโบบักแตงดอกเนาะ
อกไก่
มื้อค่ำวันนี้ทุกคนจ๋า อกไก่บาร์บีคิว
อกไก่บาร์บีคิว ตรงนี้มีซอส
อืม
บรอกโคลีต้ม
อืม
บีทรูท
บีทรูทกินอาหารสุขภาพ
อืม มันบด
มันบด
บดอีหลี
อ่ะวันนี้ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะทุกคน <laughs> ได้สูตรแน่บ่ได้สูตรแน่จริงๆอะเนี่ยเมนูนี้เราก็ทำบ่อยๆเนาะ
ครับ
ก็เลยแบบว่าเออวันนี้จัดให้แบบว่าไม่มีสูตร
ครับ
<laughs> เออนั่นแหละทุกคนจ้ะโอเคเดี๋ยวไปจัดจานจ้า
บรอกโคลีทุกคน อันนี้จานไข่
เอาจานแมทธิวให้แค่นี้ด้วย
โอเคขอบคุณเด้อ
โอ้ยหลายโพด
โพดโพ่บักโมบักแตง
จัดกินกินบีทรูทปะโอ้ย
บอบ
คือเราอยู่กันสองคนนะทุกคนที่จัดจานก็คือจะจัดทิ้งไว้เลย ใครมากินก็คือแบบว่ากินทีหลังได้เลย
ครับ
<laughs> เออนั่นแหละ
บีทรูท
แม่ของอเล็กนี่ก็กินบีทรูทกัน
ดี
กินกันสองคนจ้ะ
ไม่ได้มีรสชาติ
เอออร่อยหวาน ตัวเองก็ไม่เคยกินเอ่ยลองแต่ว่าไม่กินแบบนี้ เนี่ยของแม่กับของอเล็กของพ่อเขาก็ เขาไม่ชอบ <laughs> ให้เขาวันนั้นเขากินไม่หมดเขาเอาไปเททิ้ง
อืม
เออนั่นแหละทุกคน ไก่มันก็จะแบบว่า นิดเดียวเนี่ยเด้อจ้าเพราะว่า
คุณแมทธิว
มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ปะปนกันไงทุกคนไก่อะ เอาไปใส่ละ
จานอยู่นี่
เออ อ่ะ
ดีมาก
เออเหลือสองชิ้นแล้วก็เดี๋ยวหั่น หั่นแบ่งกันสองชิ้นจ้ะ
สุกไหม
สุกอันนี้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนี่ย
สุก
ชิ้นใหญ่จ่ายลงไป
ของหยอง
ของแม่หรือของหยอง
ไม่รู้ครับ ของแมทธิวเอาเยอะได้ครับ ขอบคุณเด้อ ของแม่ เขาเอาเยอะ ของหยองเหลือของหยอง เขาเอาเยอะอยู่
แค่นี้โอ้ย อันนี้เป็นซอสไข่กระเทียมนะจ๊ะ ส่วนอันนี้เป็น green sauce จ้ะ มันชื่อว่าอะไร Green and garlic
ใช่
อืมเป็น
เคี่ยวกับกระเทียม
เขียวกับกระเทียม
อืม
แม่เอาอันนี้ ไหนเขียบเอาตรงไหน
อืม
วางไหนลูก <laughs> มี
ไม่รู้
มีที่วาง
วางตรงไหนก็ได้ครับตรงนั้นครับ
เอาสักนิดหนึ่งอ่ะ
ได้ครับ
ตรงนี้
คุณ
อืม
หลี
เอาละทุกคนจ้ะ โอเค จัดไว้สองจานเรากินข้าวกับแมทธิวสองคน
อืม
เออนั่นแหละไปกินข้าวเล่นกันจ้า ปิดไฟเลยลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมท
สั้น
โอ้ยทำไมกลับมาปวดอีกแล้วเนี่ย ไอ้ข้อเท้าพลิกวันนั้นนะทุกคนมันหายไปสองสามวันสี่ห้าวันสามวันสี่วันหรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันกลับมาอีกแล้วที่เดิมซ้ำที่เดิม ซ้ำที่เดิมนี่ไม่ได้ไปพลิกนะทุกคนแต่ว่าทำนู่นทำนี่ไม่เคยได้พักสักทีไงเท้ามันก็เลยแบบ เท้ามันก็ไม่ได้พักอะทุกคนกราบมาเจ็บอีกแล้วจ้ะทั้งวันวันเนี้ย หิวก็กินครับไม่ต้องรอสวัสดีทุกคนนั่นละ
สวัสดีทุกคนสบายดีไหมผมสบายดี
อืมแมทธิวสบายดีบอก
ขอเอาซอสนี้นิดนึง
ซอสเขียวอ่ะ
ต้องลอง
ซอสเขียวก็อร่อยนะ
อร่อยมากครับ
อืม นั่นแหละ อ้าวไม่ยกของพ่อมาไว้ ยกแต่ของหยองมา
อืม
ไม่เป็นไร
มาชิม
วางไว้นั่นนะ เห็ดให้เบิร์ดสุย่างเลยจ้ะทุกคนบริการกันเองก็แล้วกัน
อืม
อืม
มันเผ็ดนิดนึง
มันเผ็ดนิดนึง
อืม
อืม
ชิมกับซอสเขียว
ซอสเขียว อันนี้ซอสอันนี้อะไรเขาชอบนี่
โอ้เข้ากันดี
ซอส เข้ากันกับซอสเขียว
อืม
อ่ะ คนละจานจ้ะเมื่อวานเรากินอะไร อ๋อแม่เมื่อวานแม่กินตำป่นตัวเองกินสปาเกตตี้
อืม
อืม
ใช่
อืม
เดี๋ยว
อืม ตำป่นแม่เหลืออยู่ อืม
กินอย่างวันนี้
กินแล้ว กินมื้อเที่ยง
อืม
อืม แซ่บๆ
อืม
เย้ย
ว้าว ซอสเขียวมัน
มันเข้ากันดีกว่าซอสไข่หรือเปล่า
มันแซ่บกว่า
มันแซ่บกว่าอืม แม่พูดผิดขอโทษ
อีดีบอกไหม
กินสองคนกับไทยกันสองคนจ้ะลองชิมไก่
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนสิว่าแหมแม่ acting เยอะจักแสบบ่แสบหรอกแสบอยู่จ้ะ
แซ่บ
อืม อืมหมักไก่ได้อร่อยเนาะ
ใช่ครับ
มันบดให้แมทธิว เป็นคนชิม ความที่แมทธิวอ่ะเขา เอ่อไม่ค่อยแบบว่า รู้รู้เกี่ยวกับอาหารเท่าไหร่นะจริงๆอ่ะ แม่ถามว่าแมท เบิ่งมันฝรั่งให้แน่แม่ต้มไว้มันเปื่อยหรือยัง มาย่างมา ฮะ ไม่รู้ว่าไงตอบ
ไม่รู้
เออแมทธิวบอกไม่รู้ใช่ไหม แม่บอกแม่จะทำมันบด ต้มมันไว้ให้เปื่อยเออมันยังแข็งอยู่เขาว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
แม่แม่ก็เดินมาดูแม่เดินมาดู มันเปื่อยเหรอพี่น้อง
อืม
มันเปื่อยเหรอมันยังแข็งอยู่พะนะ มันเปื่อยแล้ว <laughs> คักแน่เด้อ
หลี
อืมอร่อย
อร่อยมากครับ
เดี๋ยวขอชิม มันเข้าก่อนไหม
ได้ครับ มันเข้ากันครับ
อืม
ยองจะชอบ
อืมใช่หยองเขาเขาชอบ อ่าอเล็กอ่ะเขามี ติวข้อสอบกับเพื่อนเพราะว่าเขาเขาช่วงนี้เขาจะแบบ หลังจากเลิกเรียนห้าโมงเขาก็จะแบบว่า ติวข้อสอบเพราะว่าเดือนหน้าเขาจะสอบแล้วทุกคนแล้ววิชานี้ยากด้วยยากมาก
ครับ อยากมาครับ
อืม สีเขียวก็เข้า
อืม
ซอสไข่กระเทียมก็เข้า
อืม
ก็คือเราไม่ได้ทำเองทุกคนเราซื้อสำเร็จใครที่ติดตามเราเป็นประจำจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่าเราซื้อสำเร็จเราบอกเป็นประจำ แต่ก็ยังมีคนเขียน ซอสนี้ทำยังไงซอสสีขาวนี่ทำยังไงบ่ได้เฮ็ดเองจ้ะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดเองเอาแมทอีกคำหนึ่ง
ครับ
เย้ยายฝรั่งได้
Hemma.
Hello my son how are you แมทธิวบอก lonely ว่ะ
No.
อืม
เห็นแต่แมทธิว
อืม
ยังคนเดียว
อืม อืมอร่อยทุกอย่างเลย
อืม
มันบดก็อร่อย
อืม
ผักก็อร่อย ไก่ก็อร่อยผักก็อร่อย
Yes. กินไป
อืม ไอพ่อเดี๋ยวกลับอ่ะ อร่อยทุกอย่างเนาะ ไก่ก็นุ่มเนาะ
นุ่มครับ
อืม
รสชาติเยอะ
อืม
อืม
เผ็ดพริกป่น
อืม
อืม
นี่มันเผ็ดครับ
อืม
นี่มันเผ็ด
ใช่
ดีมาก
เผ็ดพริกป่น เผ็ดพริกป่นแล้วก็ซอสพริก
อืม
แต่ว่าวันนี้ซอสพริกมันมีนิดเดียวเพราะว่า มันหมด แม่ลืมแม่ลืมซื้อมันเหลือนิดเดียวเอง
อืม
ก็เลยใส่พริกป่น อร่อยมากทุกคนกินกับลูกสองคน
อืม
บีทรูทอร่อยนะ อืม <laughs> แม่กินดิบๆอะ เฟอร์คุกกันอะ เรสปี
Alltså det är inte äck...
มันกรอบมาก
Alltså det är inte äckligt men det smakar ingenting.
เดลุกนะ
Mm.
เวลากินแล้วมัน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 กลิ่นมันขึ้นจมูกอะแมท
อืมกลิ่นมันหวาน
อืม กลิ่นมันหวาน เดี๋ยว <laughs> รสชาติหวาน
ไม่ไม่ใช่กลิ่นมันหวาน
กลิ่นมันหวาน โอ้ยกับโพดโพดออกเนาะ
อืมปวดพ่อ
<laughs>
อีแม่อีกแล้ว
ผัดกันถ่ายทุกคนถามว่าทำไมแม่ไม่นั่งถ่ายตรงนั้นเลย นั่งอยู่นั่นว่าถนัดพี่น้อง แม่ไม่ถนัด ปกติแมทธิวจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม
อืม
มันนั่งของอเล็กก็ไม่ถนัดเหมือนกันแต่ก็นั่ง
อืม
เนาะ
ใช่
อืม ก็ผัดกันถ่ายเอา จะเล่าอะไรให้ฟังทุกคน เมื่อวานเมื่อคืนเอ่อเมื่อคืนที่ทำวอฟเฟิลใช่ไหมแล้วนอนไม่หลับคือเล่าเล่าไปแล้วว่าทำไมตัวเองนอนไม่หลับ เราไปเมื่อคลิปเมื่อวาน พอกินโค้กใช่ไหมแมทธิว
อืม
แล้วแม่ไม่หลับใช่ไหม
อืม
เมื่อคืนเข้าไปนอน สามทุ่มครึ่ง ปิดโทรศัพท์มันน็อกไปเลยทุกคน
อืม
แม่ตื่นอีกทีคือ เอ่อได้ยินเสียงพ่อประมาณตีห้าพ่อตื่นอะ
อืม
ประมาณตีห้าคือแม่น็อกยาวเลยอะ
อืม
เออทุกคนแบบนอนอิ่มแบบ อิ่มเลยอะ <laughs> ไม่รู้สึกตัวเลยเหมือนเขาแบบ <laughs> คือวันนั้นเนี่ยกินโค้กแค่ครึ่งแก้เอ้ยครึ่งกระป๋องเองนะกับแมทธิวอะคนละครึ่งกระป๋องอะ ทำเอาแม่ไม่นอนเลยอะ
อืม
โอ้เมื่อคืนหลับสบาย <laughs>
เฮ้
อร่อยทั้งสองซอสเลยทุกคน อร่อยมาก ขออีกคำนึงนะแม็ป
ครับ
อร่อยเนาะ
อืม Wow.
อืม So good.
จริงด้วย อืม มันบดด้วย
อืมมันบด
เห็ด
วันนี้ใช้ นมข้นจืดของไทยเราอะ ใส่มันบดผสมนมจืด
อืม
มันก็เลยแบบนัวอร่อย
อร่อย
อืม คือทำกับข้าวแต่ละวันอะ ไม่ต้องอะไรสูตรเยอะแยะนะทุกคน <laughs>
Try chicken. Mm. Åh, vad god den var.
Men herregud alltså.
อร่อยจริงๆนะวันเนี้ย แล้วฉันปรากฏดีแล้ว
Ja, ja.
Inte kyckling.
Va?
Fläsk.
Jag känner,
ไม่เอาซอสเหรอ
jag känner igen en kyckling när jag ser den. Nej, sås, det, den är så god ändå.
Blir det torrt?
Va?
Blir det torrt?
Och god, vadå?
Blir det inte torrt?
Nej, jag tycker det är bra. Jag är potatismos till.
เพิ่นมาเธอหลังเด้อเพิ่นสิกินหมดก่อนหมู่เฮาเด้อพี่น้อง
ครับ มันก็จะบอกครับ
อืม แมทธิวก็จะบอกทุกคนแต่ว่าแม่พูดก่อนใช่ไหม <laughs> กินบ่สนใจไผหรอกกินอยู่ผู้เดียวกินบ่ปากบ่เว้า
อืม
มาหลังอิ่มก่อนนะเอาคิดเบิ่ง อืมอร่อยมาก
Mm, very bra. Some food for me?
Som din matpacka.
<laughs> Han liker inte det du gav mig sex våfflor på vakna.
กินได้เอาหกหกแผ่นวาฟเฟิลกินได้ยังไงก็
Ja. Men åh, så, de var goda, mamma. Jag måste, tyvärr måste jag säga att de var bättre än mina.
Dina goda.
Nej, dina var goda. Jag vill inte säga det. I make very good waffle.
But
But mamma's is better. <laughs> I don't.
you don't understand why why why
Yeah.
Hvorfor hvorfor
I, I tell you before, I, I like a cri- little bit crispy. But you call it crispy? Yeah.
Crispy waffle.
I, uh, yeah, I like it. But you, you, the one you make was very soft and was so good.
I know.
<laughs> So I take six warm them.
กินได้จังใดว่าหกแผ่น
And and
วาฟเฟิล
it's big like this only.
Big like this หก
Yeah.
มันเยอะไปนะมิ เก
And I sit with coffee and blueberry jam.
อืมว่าวันนี้แม่จะทำอะไร แยมบลูเบอร์รี่ มันหมดเลยพ่อเอาไปหมดเลย
Nej, jag tog en sån här liten burk.
มิเกเดี๋ยวหาเอียนแชร์ได้
En liten burk.
ฮัลโหล
Jag tog en liten burk.
Liten burk och fyllde den så mycket du kunde.
Nej, nej, jag fyllde inte ens.
Går knappt att stänga utan att det bara rinner över.
เพิ่นเอาอันแยมบลูเบอร์รี่ไปหมดพี่น้องลืม มันบ่มีกินแล้วบลูเบอร์รี่เต็มช่องแข็งเลยสองสองชั้นต้องเฮ็ดแต่มื้ออื่นเดี๋ยวสิเฮ็ดอือหือเออน้ำตาลไม่พอเดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำตาล
Mm.
แยมบลูเบอร์รี่โอ้มีมีน้ำตาลมี
Mm.
อืม
Men så bara du, bara du springer och köper den här.
เดี๋ยวทำ เลย อืมวันนี้ไก่อร่อยมาก คืออร่อย อร่อยของวันนี้คืออร่อยจริง ๆ อ่ะ อร่อยของวันนั้นก็คืออร่อยอ่ะ เข้าใจไหม มันคนเหมือนมันเหมือนคนละสูตรอ่ะ แต่ว่ามันอร่อยอ่ะ เข้าใจปะเออ แต่วันนี้มันแบบ มันมีรสเอ๋ยมันมีรสชาติแบบเผ็ด อร่อยอ่ะ วันนี้อร่อยอู้
Ja, det var det.
อร่อยอ่ะ
Ja. Det är väldigt bra när du inte behöver ha sås.
เอาช้อนออกจากไอ้นี่ เดี๋ยวเอาฝามาปิดด้วย เดี๋ยวอเล็กมากินทีหลังก็เดี๋ยวเขาเอาซอสเขียวนั่นแหละเขาไม่เอาซอสอื่นหรอก โอเค ทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวอเล็กมากินจ้ะจานนี้เดี๋ยวเอาไปใส่ไมโครเวฟไว้ให้อเล็กจ้ะ ล่ะเอาฝามาปิดซอสไว้ลูก
Sama
อืม
Sama.
อืม ปิด
Nej, fel.
ปิดเอาไปใส่ ตู้เย็นไว้เลย อิ่มไหมลูก
Ja.
อิ่ม
อิ่มครับ
โอเค เดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะจ้ะสำบายดี สวัสดีเด้อบ๊ายบายทุกคน
Bye bye.